ทำอย่างไอ้นั่นเหรอไอ้บูเมื่อก่อนเหรอ
กวาง เจอแล้วน่ารัก น่ารักมากเลย
พวกพี่ในห้องบอกกันใหญ่เลย
เห็นปะน่ารักมากเลย
หน้าตาน่ารักมาก
เออ ลืมตาแบบมองเขาแป๋วเลยอ่ะเออ
เขาร้องไห้เขาเห็นหมดเลย
เห็นเหรอ
เห็นแล้วเห็นตอน
ขาวปะ
หัวขาว
นะ ผมยาว ผมยาวปะ
เล็บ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 ยาว
เล็บยาวเลยเหรอ กวาง แล้วแม่ก่อนจะย้ายไปอยู่ห้อง วี ไอ พี เหรอ
เออย้ายไปเลย
ย้ายไป สามพันแปดเนี่ย
เออ เดี๋ยวก็ละออนก็ต้องส่ง
ชอบน้องเพลงอ่ะนะน่ารัก ลืมตาปะตอนออกมา
แต่เราลองเสียงดัง
ดังเลยเหรอ
หมอบอกว่า พวกพี่บอกดีแล้วร้องเสียงดัง
ดังกรี๊ดเลยเหรอ
ดังดัง
เหรอ
ดังดังกว่าเด็กข้างเตียง
แต่ตอนมาอยู่เขาเขาเห็นตรงเนี้ย ตาแป๋วแล้วมองเขาตาย
เขามีปลาที่ขานะ
มีปานเหรอใหญ่ปะ เล็กๆเหรอ
อืมตอนแรก
ขาหรือเท้า
ขาข้างขวา
คนไข้ชั้นไหนคะ